สหาย ฉันหวังว่าคุณจะนอนหลับสบายนะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำวิธีการค้นหาของเถื่อนในรถกัน วันศุกร์วันที่ สิบเจ็ด เดือนสี่ เมษายน ขั้นแรกให้ไปดูกระดาษข้อมูล อ๋อ ข้อมูลก็ยังสวยปะมันก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ยอ่าครับ อ่า สวัสดีประชาชนคุณทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาต่อในเกม Contraband Police กัน Day ทู มาเริ่มกันเลย Let's go มา เราจะมาดูกระดาษข้อมูล ไหนดูสิ ที่นี่คุณจะพบกับคำแนะนำทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับผู้ลักลอบนำเข้าของเถื่อนและข้อจำกัดในการเข้าเมือง เมื่อคุณค้นพบคนขับรถที่ตรงกับคำอธิบาย ให้คุณค้นหาหรือส่งกลับด้วยรถของเขา อะไรวะเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าแบบเมื่อเราเจอของเถื่อนในรถของเขาเนี่ย เราก็ควรเอาเขาเข้าคุกที่ผมอาจจะตีความนะ ไหนดูซิ มีผู้สงสัยสองคน คนแรกเนี่ยอ๋อโอเค รถสีเหลือง ห้องโดยสาร โอเค มา มา เรามาเริ่มตรวจรถคันแรกกันเลยอ๋อ อืม คุณลุงน่าสงสัยดีนะ สวัสดีครับ อ่าดูเหมือนว่าเราจะพบผู้ต้องสงสัยแล้ว ตามข้อมูลของเราเขาแอบส่งของเถื่อนและต้องซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่งภายในโดยสารของเขา อ๋อ ช่วยขอให้เขาออกจากรถและจะได้ทำการค้นหาของเถื่อน โอเค พี่ครับ ออกจากรถได้ไหมครับ มา ขั้นแรกเราต้องมีเครื่องมือบางอย่างสำหรับงาน หยิบมีดจากโต๊ะ <laughs> มีดอะไรวะน่ะเมื่อกี้ ใช้มีดกรีดเบาะที่นั่ง อ๋อ ได้ครับ ก็ ก็ขออนุญาตนะครับ เออ อู้ อะไรเนี่ย บุหรี่ ยินดีด้วย คุณเพิ่งจับผู้ลักลอบค้าของเถื่อนได้คาหนังคาเขา ตรวจสอบของเถื่อนเพิ่มเติมในรถและจับกุมคนร้าย อ่า ว่าละ ป่ะ เงินก็มีแล้วเนี่ย เงินปลอม อันนี้มีไหมอ่ะ โอ้ ไม่น่ามีแล้ว โอเค อ่า คุณถูกจับแล้ว เรื่องของอะไรวะ คุณถูกจับเพื่อของฉัน what the f คุณถูกจับแล้ว ได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้ หัวโล้น หัวหล่นโล้นนะนะ อ้า อาชญากรถูกจับ อะไรเนี่ย อาชญากรผู้ค้าของเถื่อนรางวัลร้อยสองบาท อ๋อ อันนี้ยังไม่มีอะไร โอเค สวัสดี อ้อสวัสดีพลตำรวจสเตอร์นิคอฟไม่ช่างเถอะอ่านยากจังวะ ผู้จัดการห้องขัง โอเค ครับ นี่คือโกดังของคุณ สามารถเก็บของเถื่อนเครื่องมืออาวุธและสิ่งของอื่นๆไว้ได้ อ๋อ นี่โกดัง ว้าว ไม่แน่สักวันหนึ่งคุณอาจจะอัปเกรดมันได้นะ อืม ผมก็ว่างั้น ตรวจสอบที่เก็บของไหนดูสิ อ๋อ เนี่ย อันนี้คือช่องอุปกรณ์ของเรา อันนี้คือที่เก็บของ มา ยาสูบกับเงินปลอมใส่เข้าไป มาเริ่มต่อกันเลย มาแล้วครับ ตอนนี้ขอให้เจ้าที่อะไรวะมาซิมอฟช่วยเก็บกวาดยาพาราที่เหลือ อ๋อ โอเคสวัสดีครับ
Szolek.
โซเล็กพลตำรวจมาซิมอฟผู้จัดการตรวจสอบไปทำความสะอาดพื้นที่หน่อยครับ ฮะ อะไรกันเนี่ย <laughs> ไหนดูการตรวจสอบดิ โอ้แค่ลักลอบลักลอบนำเข้าของเถื่อนสิบเอ็ดอาจจะมีสิบเอ็ดอันเหรอแต่พบแค่สองผมก็ลืมดูช่างมันเถอะ ใบมีดเอาไว้กรีดเบาะยางและวัสดุอื่นๆ บอสสามารถทำลายกระโปรงและป้ายทะเบียนอะไรเหรอบันช์ อ๋ออันนี้ไงผ่านไปถึงขวานน้ำแข็ง ในขณะที่ขวานใช้เจาะสิ่งของเช่นถังน้ำมันหรือเครื่องจักรโตโอเคไม่เป็นไร มาเริ่มกันเลย คันต่ออาจจะอะไรอะ มีอีกเหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อคราด เอามาให้อย่างวะ เชิญคันต่อมา โอ้โห รถใหญ่ดีนี่ สวัสดีครับพี่อ๋อผมขออนุญาตที่ผมอาจจะถืออาวุธสักหน่อย เอ่อ
Atryć,
รับไปแต่ฉันต้องการมันคืนได้เลยมาแล้วมาตรวจสอบกันก่อน
akrawrotaj.
อ๋อเป็นประชาชนในอาคาริสตัสไม่ต้องห่วง ไหนดูซิยาวิอีเอ่อซีจิว ชื่อถูกแล้วล่ะอ่าโอเค หมายเลขหนังสือเดินทางไม่เกี่ยว เอ็ม วาย เอ็ม หมายเลขป้ายทะเบียน เอ็ม วาย เอ็ม สี่สามสี่สาม สี่ อาร์ ถูกต้อง อืม คาริสตัส ผมลองเปิดไปอาคาริสตัสก่อนเพื่ออันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ คาริสตัส ถูกต้องสีถูกอืมโอเค งั้นแสดงว่าเหลือแค่ตรวจสอบรถของคุณนะครับ เอ่อเราจะมาเริ่มตรวจสอบที่ล้อรถก่อนอืมล้อรถดีมากเลยนะ อืมไฟท้ายผมต้องดูไฟท้ายดีๆแล้ว อืมไฟท้ายเคลียร์ ยางรถยนต์ดีอืม กระจกก็ดีนะไฟข้างหน้าอืมดี กระจกของคุณไม่ได้หายใช่ไหมอืม เยี่ยมยอด ก็คุณดีมากเลยผมขอตรวจสอบอย่างนี้เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อืมอ๋อไว้ตรวจสอบของเถื่อน หวังว่านะแต่เครื่องยนต์ดูตรงไหนวะ <laughs> เออว่ะเครื่องยนต์ ผมไม่ทราบว่าเดี๋ยวว่าเครื่องยนต์ของคุณอยู่ไหน แต่ตัวนี้ก็ไม่น่าใช่หรอกนะ โอเค ขอตรวจสอบรถก่อน ไหนดูซิอ่า gas ducts ห้าพันแปดร้อยถูกต้องโอเคผมว่าน่าจะถูกหมดแหละไปเถอะครับ ตรวจสอบเรียบร้อย ถูกต้องทุกอย่าง อนุมัติเฮ้ยหน้าหน้าตาใช่ไหมวะโอ้ใช่อยู่
Alara, chlo.
จะตกไปอ่ะลาก่อนครับโชคดีนะครับ อ่าหมุนกระจกแสดงว่ากระจกไม่พัง ดีครับพี่ อืมหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อ่าจริงด้วยเอกสารชัดเจนเดี๋ยวดูซิไม่ผิดพลาดไหมกระจกหายหนึ่งเหรอไม่เป็นไรเน้นผ่านไว้ก่อน จนขั้นต่อมา ไหนดูซิ โอเค เอ็กซ์ อาร์ วี ไหมไม่ใช่
Dobrze przejada.
ได้โปรดอีกทางได้ไหมโอเค
Siadajcie. Mego okna
สวัสดีฉันบอกว่าการควรจะไปเป็นอย่างราบรื่นแน่นอนครับ พี่หนวดเขางาม เอ่อ ออกมาจากรถเลยดีกว่า เรามาคุยกันดีกว่า มา ขอเอกสารจับกุมยังยังยัง
Propszają od dokumenty.
โอ้ มาจากสหสหราลีเหรอ ไหนดูซิคาตาทัสอาซาลูโอเคคาตา ทัสอาซาลูคาตาทัสอาซาลูโอ้ถูกต้อง หมายเลขป้ายทะเบียน D C H เก้า สอง I I V J เยี่ยมเลย หวังว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะ D C I J สอง V J โอ้เยี่ยมเลย ต่อมามาที่เลขอันนี้ หมายเลขหนังสือเดินทาง L M สอง C U Z แปด เจ็ด อืม ถือว่าใช้ได้ อันนี้หมดใช้ได้ถึง ยี่สิบห้า เมษายน หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แต่อันนี้หมดอายุไม่ได้ ไม่ได้แล้ว วันหมดอายุนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เหตุผลในการเข้าทางผ่านไม่เป็นไร สห้าสาม ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถูกต้อง อืม โอเค ใช่ รถถูก ทีนี้สิ่งที่เราเหลือก็คือ หน้าตาของเขา อืม ใช่ แล้วก็สหราลี่เป็นรูปนก อ่า สีถูกไหมเนี่ย อ๋อ ถูกต้อง ใช้ได้ ผมเหลือตรวจสอบรถของคุณนะ แต่เสียใจเรื่องวันหมดอายุของคุณไม่ผ่าน ล้อพังหนึ่ง เราจะดูล้อก่อน ล้อสองรั่ว ข้างหลัง โอเค ล้อรั่วสอง อืม โอเค กระจกดี ล้อรั่วสอง กระจกดี เอ่อ เข้ามาข้างบน กระจกข้างในแตกหนึ่ง อ๋อ นี่เองสินะ อืม อืม กระจกแตกสอง โอเค เราเอาช้าๆก่อน ยางแบนสอง กระจกแตกหนึ่งใช่ไหมที่เราเห็น อันนี้คือกระจกตัวนี้ แล้วก็กระจกไฟห้องโดยสารแตกหนึ่ง อ่า
Iliomelosa atmasayat?
ฉันไปได้หรือยัง แป๊บหนึ่งครับพี่ ผมต้องใช้เวลา ผมว่าน่าจะดีนะ แค่กระจกแตก อ๋อ มันกระจกแตกสอง โอเค สำหรับผม ผมว่าเรียบร้อยแล้ว เสียใจด้วย วันหมดอายุของคุณใช้ไม่ได้ งั้นก็ ไม่ผ่าน ไม่อนุมัติ จัดไป
Damala, damala.
ละมาละละมาละ พาร์ทที่แล้วก็พูดอย่างนี้ คันต่อมาเลย เชื่อเลย ไปไป โชคดีนะครับพี่ อย่าลืมไปซ่อมด้วยนะ มารถคันต่อมา ผ่านหรือเปล่าวะ ว้าบอกแล้ววันหมดอายุไม่ดี อ๋อไม่ใช่นามสกุลเนี่ยเหรอ โอเคช่างมันเถอะครับ เริ่มกันต่อกันเลยสวัสดีครับคาวบอย หืม เอ็กซ์ อาร์ วี มายังไม่ใช่แสดงว่าคันนี้ปลอดภัย เราน่าช่วยวางจากรถครับให้ออกมาทุกคนอ่ะ <laughs> แล้วก็ คุณมีเอกสารไหม นี่คือเอกสารของผมมา เอ่อบาฮาโพเลสบาฮาโพเลสบาฮาโพเลสถูกต้องสามสอง เอฟ ยู ห้าศูนย์หนึ่ง ทีถูกต้อง สิบเก้าเมษายนหนึ่งเก้าแปดหนึ่งอันนี้หกเมษายนเกินมาแล้วแสดงว่าใช้ไม่ได้ วันหมดอายุเป็นอะไรกับวันหมดอายุกันเนี่ย เอช อาร์ ซี สองเจ็ดห้าเก้า โอ บี สุดยอดผ่านอันนี้รถเซฟแล้วก็อัลบาดิก รถเซฟนะครับ เซฟสีเหลืองอืมถูกต้องน้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกต้อง แล้วก็สัญชาติอัลบาริก ตรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆครับอัลบาริกอืมดวงจันทร์ถูกต้องไหนดูสีสิ เยี่ยมยอดโอเคแสดงว่าแค่วันหมดอายุที่ผิด เรามาตรวจสอบรถของคุณกันเฮ้ยดูดูหน้าเลย อืมฮึ คุณใส่แว่นนี่ อ๋อไม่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  ไม่ผ่าน รูปถ่ายไม่ผ่านเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปแล้วแต่ผมขอตรวจสอบรถเพื่อความถูกต้อง ไฟหน้าเยี่ยม ล้อรถ แบนหนึ่ง อ่าโอเค ล้อรถนะครับยางแบนหนึ่ง กระจกหายหนึ่ง มันมันหายวะแล้วก็อ่ากระจกแตกหนึ่งนะครับ อืมกระจกแตกแค่หนึ่งอะ กันชน มีไฟท้ายแตกหนึ่ง โป๊ะ ไฟข้างในเป็นไงบ้างมีไหมไม่มีไฟข้างใน เออเออตันตันเพื่อนใจเย็นนะ อืม ผมบอกผมผมว่าเคลียร์แล้วไปครับพี่เอ้ยลืมดูเครื่องยนต์ ข้างหลังอ่าโอเค ดีใจด้วยนะครับ คุณไม่อนุมัติไม่ผ่าน โชคดีนะครับ เยี่ยแต่ ไปเลยไปเลย ขั้นต่อมาเชิญเลย รีบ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  ปิดให้หมดอะ ไป โชคดีนะครับ ยูเทิร์น โซ่เลยสวัสดีคุณอะนักรอบแน่ งอการปฏิเสธที่ไม่เป็นธรรมเอ้ย <laughs> ที่เป็นธรรมการตรวจเยี่ยมยอด โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แบบอ่าเกือบดูรูปถ่าย ผมว่าคันนี้น่าจะใช่แน่ อาร์ วี ซี เอ็กซ์ อาร์ วี อืมป้ายทะเบียนอยู่ไหน อะไรอะไรมอง เอ็กซ์ อาร์ วี อ้าออกมาหน่อยครับ สิ่งที่อยู่นั่นก็คือยางรถยนต์ ก่อนอื่นผมขอ อาวุธน่าจะอาวุธ
Ada daroč, lično aruš.
อะไรรับสินบนนั้นปล่อยให้รถผ่าน คนอย่างผมน่ะเหรอ ไม่เอาครับสินบน อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ ดี
Ać turva duraš.
เชี่ยมึงทำอะไรแล้วเป็นหาอะไรเหรอเฮ้ย เออ คุณไม่ดีนะครับ ไป
Alač meno.
ชิบหายละ ใช่ครับ ชิบหายจริงๆ มาเอาไว้หมด
Turva duraš.
เชี่ยมึงทำอะไร อย่างชอบเลย <laughs> อย่างชอบคำแปลเลย ผมจะหาของเถื่อน น่าจะหมดแล้วใช่ไหม ผมว่าจะมีอีกอ่ะ จะหายทั่วเลย อืม ไหนดูสิ เบาะรถยนต์น่าจะมีนะ
Alač meno.
อันนี้ไม่ไม่มีว่ะ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> ลงไปทำ โอเค ได้หมดแล้ว ไปคุณ คุณถูกจับ
Atajo,
มันยังไม่จบเว้ย
siem rachowy.
มันจบแล้ว แม่ อย่าคิดมายัดสินบนกับประเทศนี้ แต่ถ้าเป็นประเทศหนึ่งที่ชื่อว่าลันแลนด์อาจจะทำได้นะครับ <laughs> ไปโชคดีนะครับ ผู้พัน ไม่ใช่ดิพลตำรวจ ผู้จัดการห้องขังจัดการด้วย มา ตรวจสอบที่เก็บของใส่เข้าไปเลยแม่อาวุธ อาวุธ อาวุธ แล้วก็ยาสูบไปฝากเคลียร์รถด้วยนะเพื่อน คุณตำรวจทำความสะอาดพื้นที่ตรวจสอบอ้อนั่นคือทั้งหมดของวันนี้ ในที่สุดคุณก็สามารถพักผ่อนได้แล้วไหนดูซิผลการตรวจสอบอ้อสมบูรณ์แบบแม่ ดีกว่าพระดีกว่าเดย์แรกเยอะเลย <laughs> โอเค ไปไปอ้อสวยงามจริงๆ ก็มาสรุปรายวันตรวจสอบความถูกต้อง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เจอของเถื่อน หก ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จับกุมได้ สองคน หนึ่งร้อย บาท ค่าดูแลด่านหน้าลบสามร้อยแหม่ทำไมมันแพงจังวะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Day ทู ไว้เจอกันต่อ part หน้านะครับที่ Day ทรี บ๊ายบาย โชคดีนะครับ บ๊ายบาย เบเบ้ไปจริงแล้วเนี่ย